ไม่ต้องกลัวเธอเป็นแบบไหน เธอต้องพยายามทำตัวแบบนั้นเธอ แค่เป็นเธอที่รักฉันอยู่ข้างๆกันตลอด คนที่ไม่เคยทิ้งกันไป มีคนเดียวที่เราแตกต่างกันด้วยกัน มีบางวันที่เราอาจไม่ค่อยเข้าใจโอเคไหมถ้าฉันขอเธอห้ามทิ้งกันไปไหน ไม่ว่านานเท่าไรฉันเหมือนมา อยากจะเรียกเธอดังๆว่าที่รักที่รักคนที่ดีของฉัน ที่รักที่รักฉันรักเธอหมดหัวใจอยากเดินเข้ามาได้เห็นเธออยากชูมือเธอเรื่อยไป ทั้งตัวและใจยกให้เธอ วันเวลาทำอะไรเราไม่ได้หรอกไม่ต้องกลัวว่าอะไรก็จะไม่หรอก เธอเป็นคนเดียวที่ฉันจะบอกอยู่นิ่งก่อนแค่ฉันก่อนอาจจะบอกเธอบ่อยๆอาจจะมีสั้นๆเยอะหน่อยอยากให้เธอทำจนฉันหน่อยอยากจะเรียกเธอดังๆว่าที่รักที่รักคำที่ไม่เคยให้ใครที่รักที่รักฉันรักเธอหมดหัวใจอยากตื่นขึ้นมาได้เห็นเธอได้จูบมือเธอนั้นเรื่อยไปทั้งตัวและใจยกให้เธอ อยากจะเรียกเธอดังๆว่าที่รักที่รักคำที่ไม่เคยให้ใครที่รักที่รักฉันรักเธอหมดหัวใจอยากตื่นขึ้นมาได้เห็นเธอได้จูบมือเธอนั้นเรื่อยไปทั้งตัวและใจยกให้เธอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่ได้โชว์แต่กันเลย
อ่ะ <chuckles> ที่วันเกิดที่ผ่านมาเห็นมีแบบจัดงานเวอร์วังอะไรเลยให้แฟนๆเป็นไงบ้างคะ
เวอร์วังเลยเหรอครับ <chuckles>
เวอร์มากเลยครับ
เวอร์มากเวอร์ยังไง
เวอร์หนูขึ้นไปลอยอยู่หนูเวอร์ค่ะ
อ๋ออันนั้นก็ถ้าอันนั้นก็แอบเวอร์ครับสำหรับผมเพราะว่า
เออ
แบบได้ขึ้นสลิงครั้งแรกเลยติดปีกด้วยสวยมากๆเลยครับแล้วก็วันนั้นแบบ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าทุกคนจะซื้อบัตรมาเต็มที่นั่งแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมีคนดูออนไลน์เยอะขนาดนี้ครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่มาดูงานผมแล้วก็ร่วมสนุกไปกับผมครับวันนั้นผมก็ รู้สึกว่าเป็นวันเกิดที่มีความสุขมากๆมากๆที่สุดแทบจะที่สุดเลยครับปีหนึ่งเลย
อืม เป็น อันนั้นนี่เป็น angel หรือคะเป็นเทวดาหรือเป็นอะไรคะ
อ๋อเป็น อ๋อ <chuckles> เป็น <chuckles> เป็นอะไรดีล่ะครับเป็นพี่
คิวปิดเหรอ
เป็น
Angel
หรืออะไร
angel เทวดา
Baby
เป็นอะไรพี่ซีเป็นอะไร
angel
อะไรนะครับ
เป็นอะไร
เป็น angel นะครับผม
เป็น angel เออ
angel angel ของพี่ซีใช่ไหมคะ
Angel
โอ้ยเป็นที่จริงเป็นของทุกคนเลยครับผม
เออเอาวันนั้น
อืม
แต่ผมแค่อยู่ใกล้สุด
เอออึ้ง ของเอาวันนั้นคือเราก็ไป
<laughs>
ครับ
ด้วยเราก็แบบมี moment แบบน่ารักมีอวยพรอะไรเขาเป็นพิเศษไหมคะ
ไป ครับผมโอ้ยคนนี้ก็อวยพรตลอดครับก็มีของขวัญให้ในวันรุ่งขึ้นนะครับผมใช่วันนั้นเราก็มีโชว์กับหนูด้วย
อืม
เออ
ก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับผมเพราะว่าไม่คิดเหมือนกันว่าหนูกับพี่อ๊อฟจะจัดเต็มขนาดนี้เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่แบบ
เออ
โหงานแรกหนูเอาแบบ20กว่าเพลงเลยเหรอประมาณ20เนาะ
มัน20
20เพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ภูมิใจในตัวหนูมากๆไม่อ้าวแต่ว่าสิ
เออ เอาไหว้กัน
ไหว้ตลอด
ไหว้กันเออมีของขวัญ
ไหว้จนยูขึ้นแล้วเนี่ย
<laughs> มีของขวัญพิเศษอะไรให้น้องไหมคะ
มีของขวัญอะไรให้เขาไหมคะวันเกิด
ของขวัญพิเศษอ๋อ
มีครับ
เออ
เออเป็นอะไรคะ
อะไรเอ่ย
มีสองอย่างครับ
นั่นก็คือเอาหนึ่งก่อน
นั่นก็คือไม่บอก
เอ้ย
ว้าว
<laughs> เราเล่นเราเล่น
เก่งนะนุ
<laughs> ยัง
ครับ
นิว
ไงนุนิว
บอกหน่อยพี่อยากรู้ลูก
อย่างแรกคืออะไรก่อนคะลูก
อย่างแรกคืออะไร
อย่างแรกเฮียให้วันงานเลยครับให้หลังเวทีครับเป็นช่อดอกไม้ช่อใหญ่ๆครับสีชมพู
เออ
กี่ดอกคะเฮียขา
หอมมาก
อุ๊ย
เยอะก็เป็นช่อครับแบบหลายดอกเลย
ก็เยอะเยอะ ตั้งใจให้ว่า
เออ
ดอกนี้สวยดีครับผม
เออ
มีความหมาย
หอ
มีความ
อะไรพิเศษไหมคะสีชมพู
มมากๆเลย
หนูชอบสีชมพูครับผมใช่ก็เลยเลือกสีชมพูแล้วก็เป็นดอกกุหลาบแบบ
อืม
เขาเรียกว่ามีดอกอะไรแบบเล็กๆแซมเล็กๆน่ารักดี
อืม
จนถึงทุกวันนี้หนูยังเก็บอยู่ไหมคะ
ก็
โอ้ย
วันนั้นเอากลับวันนั้นเอาก็เอากลับไปตั้งไว้ที่บ้านด้วยครับแต่ว่า
หนูฉีดฟอร์มาลีนมาสตาร์ไปปะ
<laughs> ทิ้งไปไม่กี่วันแม่ มาเริ่มบอกว่ากลิ่นเริ่มออก
อ๋อ
อ่า ก็เลยจำใจต้องทิ้งน้องไป
ก็เลยจำใจต้องทิ้งครับ
<chuckles>
เออแต่ถ่ายรูป
เพราะไม่งั้น
เดี๋ยวซื้อใหม่ได้
ไปแล้วเนาะ
ถ่ายรูปไปแล้วครับเรียบร้อย
ครับใช่
เก็บชิ้นส่วนไว้ไหมคะเก็บชิ้นส่วนไว้ใต้
อ่ะ
อ๋อ
หมอนไหมคะ
<laughs>
<laughs>
อุ๊ย
อุ๊ย
ไม่มีไม่มีอ่ะอย่างที่สองเอออย่าง
อย่างที่สองอย่างที่สอง
ครับอย่างที่สองเป็นกระเป๋าครับ
ที่สองเขาให้อะไร อ่าอันนี้คืออันที่เราอยากได้หรือว่าอะไรคะ
อืม อ๋อเฮีย
เป็นมันมีที่มาตรงที่ว่าตั้งแต่ก่อนที่หนูจะเข้าวงการแรกๆอะ ได้ไปเดินดูช็อปหนึ่งครับผมแล้วก็เป็นกระเป๋าที่เรารู้สึกว่าเหมาะกับหนูแล้วก็คุยกับหนูมาเนิ่นนานครับผมไม่ได้มีโอกาสให้เพราะว่าแม่ๆก็มีให้กระเป๋ามาเรื่อยๆก็รู้สึกว่าอันเนี้ยใบเนี้ยเหมาะกับหนูก็เลยแบบให้แล้วหนูก็แบบอยากได้ใบใหญ่ๆ
อืม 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 อ่าถือเป็นความทรงจำแรกของเราที่ไปเดินแบรนด์นั้นด้วยกัน เอองงแล้ว
<laughs>
<laughs> งง
ค่ะเออก่อนหน้านี้ที่พี่ซีเล่าไงเขาไป
ก่อนหน้านี้ไงก่อนหน้าที่จะซื้อให้ไงเออ
อ๋อ
เคยไปเดินดูกับหนูมาหนูฟัง
เขาก็เลยจำไว้ไงว่าเราชอบแบรนด์
ใช่
เออเออ
นั้น
ครับแต่เฮีย
อ่ะวันเกิดมี moment ที่ได้เจอคุณพ่อคุณแม่ด้วยพากันไปทำบุญเออ
อ๋อใช่ครับไป
ค่ะ
ทำบุญกับไปทานข้าวด้วยกันมา
เออ
อืม
เป็นไงบ้างอ่ะคุณพ่อคุณแม่เป็นไงบ้างเราเคยไปเจอคุณพ่อคุณแม่พี่ซีแล้วเนาะเออรอบนี้กลายเป็นพี่ซีมาเจอคุณพ่อคุณแม่เราเป็นไงบ้าง
ใช่ครับเคย ก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่จริงๆเฮียเคยเจอคุณพ่อกับคุณแม่แล้วครับแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เหมือนเราได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันครับไปทำบุญแล้วก็ไปทานข้าวกับพี่ออฟด้วย
เออ อืม เออ เออ
ก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าตอนแบบเฮียอยู่กับ ป๊าม้าอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงครับ
เอออ่ะแล้วพี่ซีเป็นไง
ครับผม
ตอนได้อยู่กับปามาของนิว
เอาพูดตรงๆเลยใช่ไหมครับ ก็รู้สึก
เลย
เขาเรียกว่าอะไร
<chuckles>
เกร็งไหมมันมีอยู่แล้วแต่เหมือนเราได้ละลายพฤติกรรมกับป๊าม้าคุยหลายเรื่องกับป๊ากับม้าอะไรเงี้ยให้กำลังใจกันหรืออะไรต่างๆมาพอสมควรเนาะก็เลยรู้สึกไม่ได้เกร็งขนาดนั้นครับผมก็ชิล
เออ
ปามาฝากฝังอะไรเป็นพิเศษไหมครับสำหรับหนูคน
อืม
ก็ดูแลกันดีๆนะอะไรอย่างงี้
นี้ อ่า
เดี๋ยวนี้เจอกันบ่อยๆแล้วตอนนี้ป้าน่าจะนั่งแกะเงินอยู่บ้านครับผม
ยังแกะไม่หมด
<chuckles>
ยังไม่หมดครับ
ยังแกะไม่หมดเออ
ถ้ามีโอกาสก็เจอได้ครับผมเจอได้เสมอ
เออ เออ
นอกจากนี้แฟนคลับก็ยังแบบว่าเปย์แบบหนักมากเลยนะนุนิวที่ผ่านมาในวันเกิด
อ๋อก็อันนี้ก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนกันครับที่แบบว่ามีของขวัญวันเกิดมาให้ผมเยอะมากๆเลยครับก็
อืม อืม
อยากขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับรักมากๆเลย
เออถือเป็นปีแรกเลยเนาะที่แบบมีคนส่งของขวัญอะไรมาให้เยอะขนาดนี้
จริงๆปีที่แล้วมีเหมือนกันครับแต่ว่าปีนี้จะ เยอะเยอะเยอะ
เออ
ค่อนข้างก็เยอะอยู่ครับ
เออ
ขอบคุณนะครับ <chuckles> ตอบไม่ถูกเลยครับ
<laughs> เยอะเยอะเยอะครับ
อ่ะก็ทำงานกันไม่หยุดเลยล่าสุดก็ไป fan meet มาที่เวียดนามเอออันนี้มีไปโชว์อะไรเป็นพิเศษไหมคะที่เวียดนาม
โชว์อะไรเป็นพิเศษไหมก็ ไปในนาม Cutie Pie เนาะก็ร้องเพลงของ Cutie Pie ครับผมแล้วก็
อ๋อเป็น PewDiePie
มีกิจกรรมเกมสนุกๆครับ
ไปไหนนะ <chuckles> ไม่รู้
อืม
อันนี้ไปในฐานะแบบจัด fan meet หรืออะไรคะที่ เวียดนาม
Fan meet
พิวตี้พาย
First time in เวียดนามครับผม fan meet ครับผมซีนุนิว
อ๋อ
อ๋อ fan meet
แต่เป็นแค่เราทั้งคู่
ใช่ใช่
กันอ๋อแต่คนอื่นไม่ได้ไป
ใช่
อืมใช่
เออ เป็นไงแฟนๆต้อนรับดีไหมคะที่นู่น
<chuckles>
ก็คนเยอะครับคนเยอะต้อนรับดีมากครับผมแล้วก็ที่สำคัญอาหารอร่อยมากครับ
อืม โอ้โฮอาหารอร่อยมากจริงๆครับแบบทานไปหลายอย่างมากๆเลยอร่อยมากครับ
อาหารอร่อยมาก ใช่
ของโปรดที่เวียดนามคืออะไรครับ
เออ
ทุกอย่างเลยครับ
ทุกอย่างเลยเหรอโอ้โหกินเก่งนะ
เออทุกอย่าง
เหมือนเดิมครับ
เหมือน
เออ
<chuckles> ผมเลือกไม่เคยได้เลย
เดิม
เออ
เออ <chuckles> พี่ซีมีอาหารจานโปรดไหมคะที่เวียดนาม
เออ อ่ะ
ชอบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หลายอย่าง
อะไรก๋วยจั๊บยวนอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็มันจะ
ก๋วยจับยวน อืม
เราไม่รู้ชื่อเมนูแต่มันเหมือนขนมครกแล้วก็ให้ราดน้ำซอสไป บอกไม่ถูกอ่ะ
อ่า
อันนี้ถือเป็นประเทศแรกตั้งแต่เจอโควิดไหมคะหรือยังไงประเทศที่สอง
ที่สองครับผมประเทศแรกเกาหลี
อืม
สนามบินแตกไหมคะรอบนี้ที่เวียดนาม
แปลกไหมหนู
ก็มีแฟนๆมาต้อนรับเยอะเลยครับ
อืม
ก็
พูดภาษา
อ๋อพูดภาษาเวียดนามเหรอครับ
พูดภาษาเวียดนามกับเขาไหม
ชินเจ้า
Xin chào ครับ
เท่านี้เลย
<chuckles> ตอนนี้เลย
แอบลืมครับเพราะว่าหลังจากกลับมาก็ไม่ค่อยได้พูดเลยครับก็ลื
เออ อ่าอ่าอ่า
อืม
มไปบ้าง
อ่าอ่า
แต่เร็วนี้เดี๋ยวจะมี fan meet ต่างประเทศอีกสองประเทศก็คือเกาหลีกับญี่ปุ่นด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเตรียมตัวไงบ้างครับตอนนี้
อืม
ตอนประมาณเดือนตุลาเนาะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเต็มตัวอะไรบ้างกำลังเริ่มครับผมใช่
ก็หือ อือฮึ
เออ
<chuckles> กำลัง
<laughs>
ค่ะเออ
กำลังเริ่มเตรียมตัว
อ่ะ
ใช่กำลัง
ครับมีโชว์มีโชว์แน่นอน
เป็นช่วงไหนนะคะที่จะไป ที่ญี่ปุ่นกับเกาหลี
ก็ประมาณช่วงตุลา
อ๋อ
เออ
ยัง วันเวลายังไม่แน่ใจครับว่าประมาณช่วงไหน
แต่เหมือนว่าถ้าไทำลายตรงกันก็อาจจะไปยาวครับผมไป
อ่า
อ๋อไปแบบ
ญี่ปุ่นเสร็จแล้วก็ไปเกาหลีเลย
อ๋อสอง
ถ้า
ก็
ประเทศ
มันติดกันเอ้ยเกาหลีเสร็จแล้วก็ไปญี่ปุ่น
เกาหลีเสร็จแล้วก็ไป <chuckles>
ใช่ก็ไปติดกันเลย
อืม
อืม
เป็นแฟนมีคู่ใช่ไหมคะหรือไง
ของที่เกาหลีจะเป็น
น่าจะ น่าจะทั้งหมดครับ ใช่ไหมทั้งหมด
ของ ของที่เกาหลี
อ๋อเกาหลีคู่ญี่ปุ่นทั้งหมด
เกาหลีคู่ครับญี่ปุ่นทั้งหมดครับ6คน
อ๋อ
อา
อ่า โอเค
รู้นิวด้อมหน่อยลูกนานานุจาก
นุนิวนุนิว ชื่อด้อม
ครับ
ด้อมของเรา
อ๋อนานา
นานานุ
นานานุ
นุครับโอ๊ย
แฮชแท็ก
นูนานูนา
เกิดมา
พูดถึงนานานุ
เรียบร้อยแล้วยังไงบ้างเอ่ย
ครับก็วันนั้นแบบตอนที่ไลฟ์อยู่ก็ <chuckles> ทุกคนก็น่าจะเห็นครับว่ากว่าผมจะพูดคำว่านานานุออกมาได้แบบ
แฮชแท็กใหม่ที่ตั้งขึ้นมาเป็นครอบครัว
<chuckles> นานมากเลยเพราะว่าตื่นเต้นครับแบบ จริงๆตอนแรกก็กลัวทุกคนจะไม่ชอบด้วยครับชื่อนี้ก็คิดมานานพอสมควรครับก่อนหน้านี้ก็มีคิดชื่ออื่นๆด้วยแต่ว่าสุดท้ายก็รู้สึกชอบคำว่านุครับก็เลยเอาคำว่านุตั้งไว้ก่อนครับแล้วก็แบบเห็นว่าผมอะก่อนหน้านี้ก็มีเรียกหม่ามี้เจเจ้อายีอาหมวยอาม่าป๊าเป่าเป้ครับก็
ได้ แล้วดึงออก
ญาติเยอะครับก็เลยแบบว่าหาคำสักคำหนึ่งที่คิดว่าเหมือนอยากให้ทุกคนมารวมอยู่ด้วยกันครับก็คือนานาครับแปลว่าแบบมากมายหลากหลายก็เป็น นานานุของนุนิวครับ
ก็ติดเทรนด์ทวิตไปเลย
อืม ก็ติดเลยครับ
พอนะ
เต็ม
ใช่
ทางนี้จะมีเตรียมแบบว่าอะไรให้กับแบบด้อมนานานุของเราอะไรไหมพิเศษไหมจะกิจกรรมอะไรอย่างนี้ไหม
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน
โอ้โฮก็ถ้าอนาคตมีโอกาสก็อยากจะแบบว่ามีกิจกรรมร่วมกับนานานุทุกคนเลย
อ่ะขออนุญาตถามถึงดราม่าพี่ซีกับงานล่าสุดที่ผ่านมาว่าที่ถูกพิธีกร
เรื่องพิธีกร
พี่เอม
พิธีกรเชิญออกไงพอจะทราบดราม่าเรื่องนี้ไหมคะ
พี่สี่
จริงๆเราก็ไม่ได้ตามขนาดนั้นครับแต่ก็เข้าใจครับผมก็เห็นพิธีกรบอกให้เราแบบ
อืม
จะได้สัมภาษณ์กันยาวๆ
อืม
อืมๆ
เราก็ไม่ได้ติดอะไร
จริงๆมันได้คุย
อืมบรรยากาศวันนั้นมันตึงเครียดไหมหรือว่ามัน
อุ๊ยไม่เลยครับผม
เออๆๆ
คือต่อก็โอ้โฮรู้จักต่อมาสักระยะแล้วครับผมต่อก็แบบว่านิสัยดีมากให้กำลังใจดีมากครับผมเจอทุกครั้งก็เขาเรียกว่าอะไรอะ
เออ
เป็น feeling ที่ดีครับผมเพราะเราเคลียร์กันแล้ว
เออ
แต่ภาพที่ออกมาแบบหลายคนมองว่าแบบไม่ได้เกลียดกันเลยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเราออกแล้วที่แบบมายืนพื้นที่
อืม
มีคนเป็นห่วงความรู้สึกเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเป็นโอเคครับผมไม่ได้คิดอะไรมากเลยครับผมเข้าใจ
อืม
อืมในด้านของแฟนคลับก็แอบห่วงความรู้สึกเราด้วยในเรื่องนี้
อุ๊ยก็
เออ
ขอบคุณมากที่เป็นห่วงนะแต่ตอนนี้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้คิดอะไรมากเลยครับ
เออ
ได้คุยกับพี่เอมข้างนอกไหมคะ
อืม
ใครนะครับ
ได้คุยกับพี่เอมไหมหลังจากมีดราม่าอะไรเงี้ยเห็นพี่เอมเขา
ที่
พิธีกรวันนั้น
โพสต์ พิธีกรอ่ะ
อ๋อไม่ได้คุยครับ
แต่เขาโพสต์ขอโทษ
เห็นพี่เขาโพสต์แบบว่าโพสต์แล้วก็แท็กขอโทษเราสองคนด้วยเราต่อ
คือเขาซีเรียส
อ๋อ
ซีเรียสเรื่องนี้
ไม่เห็น <chuckles> ไม่
<laughs>
เออ
เห็นแต่ก็ไม่ได้ก็ถ้าพี่เอมดูอยู่ก็อย่าคิดมากนะครับไม่เป็นไรครับ
อืม
เออแต่สุดท้ายคือไม่ได้โกรธ
รู้
ไม่ได้โกรธเลยอุ๊ย
เนาะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
พี่เคยเห็นผมโกรธใครไหม
<laughs>
<chuckles> เป็นคนใจเย็นมาก
<laughs> เออ
เออ
ๆใช่
เออ
พี่ซีรู้สึกไงว่ากับดราม่ามันแบบค่อนข้างต่อกันเลยในการแบบ คล้ายๆกันเลยเรื่องมันคล้ายๆกันเลย
รู้สึกยังไงเหรอครับผม ถามว่า เรา ไม่ชอบมีใครเจอ drama หรอกครับผมเพราะว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เป็นมนุษย์เหมือนทุกคนที่เป็นครับผมเราก็เขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม
เราไม่ได้ว่าตัวเองเป็นคนที่ เก่งหรืออะไรเราก็ต้องอะไรที่เราไม่ดีเราก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปครับผมใช่ก็
อืม
อยากให้เขาเรียกว่าอะไรอะ ทนุถนอมน้ำใจกันหน่อยถามว่าคิดไหมก็คิดอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่ก็ไม่ได้คิดมากขนาดนั้น
อืม
นุนิวให้กำลังใจเฮียไงบ้างคะ
อืมก็
นี่
อุ๊ย อุ๊ยมันหลุดออกมา
หนูรู้เรื่องที่เกิดขึ้นไหมคะ
หลุดออกมาอะไรนะครับ
หนูรู้เรื่องที่เกิดขึ้นไหม
อะไรนะครับ
หนูรู้เรื่องที่เกิด
รู้เรื่องที่เกิดขึ้น
อ๋อ
ขึ้นไหมเออ
ไหมคะ
ก็มีบ้าง
เออ
อ่า
หนูให้กำลังใจเขายังไงบ้างคะเวลาเขาโดนดราม่า
เฮียยังไงบ้างคะ
ก็สู้ๆอยู่แล้วครับสู้ๆแล้วก็กอดครับ
เออ
มีกอดด้วย
กอดด้วย
กอดด้วย
เออ
อันนี้ก็กอดเป็นปกติ
ก็เป็นเรื่องปกติ
อ่
อยู่แล้ว
<laughs> ปกติ
า
เราพี่ๆแบบว่าทำได้แบบมันไม่เรื่องปกติแล้ว
เออกอดด้วยเออ
<laughs> เขินเลย
เอาโอเคเนาะโอเคค่ะ
อ่าโอเค
เอา